เกิดใหม่อีกครั้งแล้ว เกิดใหม่อีกครั้ง วนเวียนไปชั่วนิจนิรันดร์เป็นวงกลมแห่งผลกรรม เกิดแก่ในครั้งนี้ เจ็บปวดกันอีกครั้ง ความเป็นจริงชั่วนิจนิรันดร์เจอต้องตาย อาเชียงเดียวได้จะยิ่งชายล้วนต้องจมทุกข์แห่งความตายทรมานไม่สิ้นสุดเหลือเพียงวิญญาณออกบินไปไม่มีหยุดขอกล่าววิงวอนให้เธอฝันไป ไม่ต้องไปจดจำต้องสนใจ บาปความผิดโยนทิ้งมันออกไป
ไม่ต้องไปหวาดกลัวในเรื่องใด
จูงมือกันแล้วก้าวเดินต่อ
ให้เราเป็นหนึ่งเดียวทั้งหัวใจ
มาสนุกกับฉันและปล่อยวาง
ทิ้งความรู้สึกไว้เพียงข้างใน
เรามาตายด้วยกันนะ
ลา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 
มีเพียงแค่ฉันเดินกับเธอ
ลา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 
จมลงท่ามกลางเปลวไฟ
ลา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 
ปล่อยให้ตัวฉันไปกับเธอ
ลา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 
วิญญาณสองเราคู่กันนิรันดร์